ไม่ทัน <laughs> กินไอติมกันครับทุกคน อ่าไปหนึ่งอันช่วยหน่อย <laughs> สวัสดีทุกคนสวัสดีอยู่กับพี่เจครับอยู่กับพี่เจ อ่า ดี คิว เนาะ Dairy Queen อร่อยเยมี่น้อง วาโม Channel อะครับแพรว่าสวัสดีจ้ะ อร่อยกินไอติมกับพี่เจ อืม ชื่นใจครับหวานเย็นชื่นใจ สวัสดีทุกคนสวัสดี ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่กับพี่เจยาวไปเลยวันนี้ อร่อย กินไม่ทันละลาย ใช่แล้วครับเมื่อกี้พี่เจไปมา ในห้างนะครับนี่ก็เดินมาที่ร้านเนาะอันนี้ร้านพี่เจขายของอยู่นะครับทุกคน อร่อยมากครับผม โนวา Channel เพวาใช่ไหม หนูชื่อว่าน้องเล็กใช่ไหมครับจำได้ดิพี่เจจำได้ขอบคุณนะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ อร่อย ว้าวว้าว สวัสดีครับน้องไอดีอ่าทำทำทั่วนะครับอร่อยมาก ยัมมี่ พี่เจมาขายของที่ตลาดนะทุกคนไม่ใช่ร้านพี่เอง ครับ อร่อยฝุดไปเลยครับผม น้องกา น้องน้องกายหวานใจยะดาสวัสดีครับ สวัสดีครับผมอยู่กับพี่เจเนาะยาวไปยามเย็นๆเนาะ ไอติมไอติม อร่อยมาก อืมว้าวว้าว หวานเย็นชื่นใจครับ หวานเย็นชื่นใจ อร่อยเยมมี่ ฮัลโหลไฮ น้องเกมสวัสดีจ้ะ สวัสดีทุกคนสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีอยู่กับพี่เจเนาะไอติมไอติม อ่ายามเย็นๆเนาะพี่เจก็มาขายของเนาะเดี๋ยวถ่ายทอดสดบรรยากาศให้ดูเนาะ ฟ้าครึ้มเหมือนเดิมครับผมไม่รู้ว่าจะมีมาอีกหรือเปล่าเพราะฝนมันตกค่อนข้างหนักมาก อืม อร่อย
ให้เขาเนี่ยครับไส้อั่วไส้อะไรนะ
อืม ว้าวว้าว ก็เนี่ยครับ มาขายของ เนาะบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับผม น้องอ่าสุมัชชาสวัสดีครับนี่ดูฟ้าดิทุกคน ฟ้าฉ่ำเลย <laughs> จะมีฝนมาอีกเปล่าไม่รู้นะ ครับ ฟ้าฉ่ำมากเลย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนสวัสดี ก็บรรยากาศเนาะ ที่ตลาดครับ ก็ร้านพี่ร้านพี่เจร้านพี่เจเนี่ยร้านเสื้อผ้าพี่ อ่ะโอ้มีเสื้อผ้ามาขายครับ ว้าวเสื้อผ้าสวยๆงามๆสวัสดีครับ
เดี๋ยวมามีไปซื้อให้ลูกมามีไปซื้อให้
ก็บรรยากาศตลาด ก็วันนี้ก็ขายกันเยอะเนาะมาขายเยอะเนาะขนาดฝนตกเนาะ ขนาดฝนตกอ่าฟ้าครึมๆก็พ่อค้าแม่ค้าก็สู้กันนะดูฮัลโหลสวัสดีทุกคนสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็บรรยากาศ
นั่งวินมอเตอร์ไซค์มาเนี่ย
วันนี้นะ ตลาดนัดอ่า หลังฝนตก อ่าฝนตกครับทุกคนวันนี้